เบิ่งแน่แต่ละหมู่ ตาสะออนซอน ได้เคิ่งกะต่า งามบ่พี่น้อง ดอกขาว แล้วก็มาย่างมาเบิ่งโพนบักขาม ไปเฮ็ดเชื้อเห็ดมาแล้วก็มาเบิ่งโพนบักขามคือเก่า ว่ามันสิมีเห็ดตีนแฮดบ่ว่าซั่น เพราะว่าเห็ดตีนแฮดเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มออก ยายก็มาเบิ่ง ป๊าด ยายเห็นอีหลี พุ้นน่ะ มันเคยมีเด้ หม่องนี้มันเคยออกวังก่อนหั่น นี่จุ่มหนึ่ง โอ้ย มีสองหมู่พี่น้อง พี้หมู่หนึ่งน่ะ แม่ โอ้ย ดอกน่ะ ดอกพอดีปิ้งป่น ปิ้งป่น ปิ้งซุป โอ้ย เก็บก่อนเด้อบาดนี้ สิบ่ได้จักหน่อยอยู่หวา โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 กำลังนุ่มๆ กำลังอ่อนๆ พุ้นน่ะ โอ้ย นี่ อันใดก็เพราะอันใดเป็นจุ่ม เป็นกอ เห็ดอันยูคาก็เป็นกอ อ๋อ เป็นเกี่ยวกอของเห็ดยูคาตัวนี้ ดอกน้อยๆนี่ก็เอาโลด เอาไว้ก็บ่ใหญ่ มันเกิดคักเกิดแน่เนาะ แดดฮ้อนๆพี่น้อง แดดเที่ยงแดดบ่าย ยายไปช่วงเที่ยง มาก็มาหาเบิ่งเห็ดนำโพน เห็ดก็มาพ้อเห็ดตีนแฮด คิดว่าสิออกอยู่ดอก เพราะว่าเห็ดยูคาออกยามใดเพิ่นก็ออกยามนั้น โพนก็โพนแปถนน รถแล่นบึนๆ มีสองหมู่ สองหมู่นี่ก็กินบ่เบิด ไปปิ้งป่นหอมๆพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็สิบ่เคยกินดอก แต่ว่ายายเคยกินอยู่ นี่หมู่ที่สอง แดดฮ้อนฮ้อน เหลื่อมตาก็เหลื่อม เนี่ย หมู่ที่สอง มึงจุ่มนี่ นี่ เบิ่ง โอ้ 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 มันกอนี่พี่น้อง ออกเป็นกอ เห็ดตีนแฮดนี่ออกเป็นกอ ปาดขาไว้กับนี่ เบิ่งแน่แต่ละหมู่ ตาสะออนซอน ได้เคิ่งกะต่า งามบ่พี่น้อง ดอกขาว ได้เห็ดแล้วยายก็สิเมือก่อนบัด